เอาละครับท่านผู้ชมก็กราบสวีดัสสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยทุกท่านกันด้วยนะครับ ก่อนอื่นกดติดตามก่อนเลยครับ
โอ้โห คุณพระ ตอนอยู่กับเรานี่เรียบร้อยดั่งผ้าพับไว้ นั่งตาใสแป๋วเหมือนแมวเชื่องเชื่องๆแต่พอเท้าแตะฝั่งโน้นปุ๊บ แปลงร่างเป็นซุปเปอร์ฮีโร่ปากเก่งทันที นี่ตกลงเราจับเชลยศึก หรือเรากำลังส่งดาราหน้ากล้องกลับไปรับรางวัลออสการ์กันแน่ครับเนี่ย ไทยเราเลี้ยงดูปูเสื่ออย่างดี มีทำฟันแถมให้ด้วย แต่พอกลับไปปุ๊บ พลิกลิ้นหน้ามือเป็นหลังเท้า ใครไม่อยากตกข่าวละครลิงโรงใหญ่ฉากนี้ ห้ามเลื่อนผ่านเด็ดขาด ฉากหน้าแสนดีกับละครลิงที่ชายแดน สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องชาวไทยที่เคารพรักทุกท่าน กลับมาพบกับผมคนเดิม เพิ่มเติมคือวันนี้มีเรื่องให้คันหัวใจกันอีกแล้วครับท่าน วันนี้ สามสิบเอ็ด ธันวาคม ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ แต่ดูเหมือนชายแดนไทยกัมพูชาของเรา จะมีเรื่องให้ตื่นเต้นยิ่งกว่าจุดพลุเขาดาวซะอีก ใครที่ตามข่าวชายแดนแล้วรู้สึกอึดอัด ฟังทางนี้ให้จบ เพราะเมื่อเช้านี้เวลา สิบโมงยี่สิบ นาที สดสดร้อนๆ ที่ด่านบ้านผักกาดจันทบุรี ไทยเราได้ทำการปล่อยตัวทหารกัมพูชา สิบแปด นาย กลับคืนสู่อ้อมอกแม่เป็นที่เรียบร้อย เป็นไปตามสัญญาหยุดยิง เจ็ดสิบสอง ชั่วโมง ที่ผู้หลักผู้ใหญ่เข้าไปนั่งจิบกาแฟเซ็นสัญญากันเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคมที่ผ่านมา เป๊ะเป๊ะไม่มีขาดไม่มีเกิน แต่เดี๋ยวก่อนครับ ประเด็นมันไม่ได้อยู่ที่การปล่อยตัวแหมถ้าแค่ปล่อยตัวกลับบ้านธรรมดามันก็จบแบบ happy ending สิครับ แต่นี่มันมีอะไรทำแมงทำแมงยิ่งกว่าแกงกะทิบูดค้างคืน คุณลองนึกภาพตามผมนะ ตอนอยู่ฝั่งไทย ทหารทั้ง สิบแปด นายนี้นั่งพับเพียบเรียบร้อย ทานข้าวกล่องที่เราจัดให้ นั่งนิ่งสงบเสงี่ยมเจียมตัว ราวกับนักเรียนดีเด่นรอรับเกียรติบัตร ไม่มีหรอกครับไออาการฮึกเหิม ปากดีหรือโวยวายแหมเรียกว่าเป็นเด็กดีจนน่าหายใจ ทางการไทยเราก็ใจป๋าครับ มนุษยธรรมค้ำคอ ยึดถือศักดิ์ศรีลูกผู้ชายชาติทหาร เราดูแลประคบประหงมอย่างดี ยุงไม่ให้ไต่ ไรไม่ให้ตอม ตรวจร่างกายให้ครบถ้วน สามร้อยหกสิบ องศา ผลออกมาคือฟิตปั๋ง แข็งแรงเปรี้ยทุกคน ไม่มีรอยขีดข่วน ไม่มีรอยช้ำ พลิกตัวหาแผลให้ตายก็ไม่เจอ นี่แหละครับมาตรฐานกองทัพไทย โปร่งใสยิ่งกว่ากระจก แต่ความพีคมันเริ่มหลังจากนี้ครับคุณผู้ฟัง พอถึงเวลาส่งตัวข้ามเส้นพรมแดนกลับไปเท่านั้นแหละ ปุ้ง เหมือนเวทมนต์เสก จากเชลยที่นั่งจ๋องกลายเป็นวีรบุรุษสงครามซะงั้น พ่อคุณเอ้ย นึกว่าเพิ่งไปกอบกู้เอกราชคืนมาจากต่างดาว ภาพที่เห็นคืออะไรรู้ไหมครับ ดอกไม้ช่อโต เสียงเชียร์กระหึ่ม สื่อมวลชนรุมสัมภาษณ์แหมทำยังกับว่าพวกเขาไปรบชนะข้าศึกศัตรูมา ทั้งที่ความจริงคืออะไร คือโดนเราจับกุมเพราะรุกล้ำเข้ามาในบ้านเรานะครับ มันน่าเจ็บใจไหมล่ะครับพี่น้อง เราทำตามกฎกติกาเป๊ะๆ แต่ฝั่งนู้นเล่นบทดราม่าควีนสร้างภาพกันใหญ่โต นี่มันละครหลังข่าวชัดๆ ไทยเราเล่นบทพระเอกแสนดี แต่ดูเหมือนฝั่งนู้นจะเขียนบทให้เราเป็นตัวร้ายในสายตาประชาชนเขาหน้าตาเฉย มันน่าน้อยใจแทนเจ้าหน้าที่ไทยจริง ๆ ที่อุตส่าห์ดูแลอย่างดี แต่ผลตอบแทนที่ได้คือการเอาไปเคลมเป็นผลงานทางการเมืองแบบหน้าด้านสั้นเนี่ย
มาต่อกันที่ part นี้ ผมบอกเลยว่า peak ใน peak ใครกำลังกินน้ำอยู่ระวังพุ่ง เพราะเรื่องนี้มันสะท้อนความใจดีสู้เสือของคนไทยได้แบบเจ็บแสบที่สุด คุณจำที่ผมบอกได้ไหมครับ ว่าเราดูแลดี ดีขนาดไหนรู้ไหมครับ มีข่าววงในหลุดออกมา ชนิดที่ฟังแล้วต้องร้อง ฮะ จริงดิ คือก่อนจะปล่อยตัวเนี่ย มีทหารกัมพูชา เจ็ด นาย ย้ำว่า เจ็ด นาย เดินมาสะกิดเจ้าหน้าที่ไทย แล้วขอร้องด้วยสายตาว้าวอน คุณทายสิเขาขออะไร ขอข้าวกินเพิ่ม เปล่า ขอยากันยุง ไม่ใช่ เขาขอให้หมอไทยทำฟันให้หน่อยครับ โอ้ย คุณพระช่วยกล้วยทอด นี่ตกลงพวกคุณมาเป็นเชลยศึก หรือมาทัวร์สุขภาพแบบ medical tourism กันครับเนี่ย นึกภาพตามนะครับ โดนจับข้อหารุกล้ำพรมแดน สถานะคือผู้ถูกควบคุมตัว แต่มีความกล้ามาขอนอนเก้าอี้ทำฟัน หมอครับ ขูดหินปูนให้หน่อย ช่องปากไม่ค่อยสะอาด แบบนี้หรอ แล้วที่น่าเจ็บใจคืออะไรทราบไหมครับ ไทยเราทำให้ครับ ใช่ครับ คุณฟังไม่ผิด ทีมแพทย์ไทย ผู้ยึดมั่นในจรรยาบรรณและมนุษยธรรมอันล้นพ้น จัดการทำฟันให้เสร็จสรรพ อุดฟัน ขูดหินปูน ตรวจสุขภาพช่องปากครบวงจร บริการดุจญาติมิตร แต่คิดตังค์ไม่ได้สักบาท นี่เราเป็นสถานกักกัน หรือคลินิกทันตกรรมครบวงจรครับเนี่ย ถามใจจริง ๆ นะครับ ถ้าทหารไทยหลงไปฝั่งนู้นบ้าง จะได้สิทธิ์แบบนี้ไหมครับ อย่าว่าแต่ทำฟันเลยครับ แค่ข้าวแดงแกงร้อนจะได้กินอิ่มท้องหรือเปล่ายังไม่รู้เลย แต่นี่คือ Thailand Only ไงครับ ใจดีจนดูเหมือนบ้องตื้นในสายตาบางคนหรือเปล่า เราดูแลเขาประหนึ่งแขกบ้านแขกเมือง ทั้งข้าวปลาอาหาร ที่หลับที่นอน ยารักษาโรค แถมบริการเสริมทำฟันให้อีก นี่ถ้าขอสปาเท้าด้วย เจ้าหน้าที่เราคงต้องไปหาน้ำอุ่นมาแช่ให้แล้วมั้งครับ มันสะท้อนให้เห็นว่าจิตใจคนไทยเรามันสูงส่ง เราแยกแยะได้ว่าอะไรคือหน้าที่อะไรคือความเมตตา แต่บางทีความเมตตาของเรา มันก็ถูกเอาไปใช้แบบผิดที่ผิดทางหรือเปล่า ลองคิดดูสิครับ พอกลับไปถึงบ้านเขา ฟันขาวสะอาด ยิ้มแฉ่งรับดอกไม้ รับคำชมว่าเป็นวีรบุรุษ เคยมีสักคำไหมที่จะบอกสื่อฝั่งนู้นว่า อ๋อ ตอนอยู่ไทย หมอเขาดูแลฟันให้ดีมากครับ ไม่มี ไม่มีทาง เขาก็ต้องกลับไปสร้างภาพว่าตัวเองลำบากตรากตรำเพื่อปลุกระดมชาตินิยม ใส่สีตีไข่ว่าโดนไทยรังแก ทั้งที่ความจริงคือ ฟันสะอาดกว่าตอนอยู่บ้านตัวเองอีก มันน่าขำปนเศร้านะครับ เรื่องนี้มันตลกแบบขมขื่นขำไม่ออกจริงๆ เราทำดีแทบตาย สุดท้ายเขาก็เห็นเราแค่เป็นบันได เหยียบขึ้นไปสร้างภาพลักษณ์ฮีโร่จอมปลอม ความใจดีของไทยเรา บางทีมันก็เหมือนดาบสองคม ที่ย้อนกลับมาทิ่มแทงความรู้สึกของคนในชาติเราเอง เจ็บไหมล่ะครับ เจ็บจีดเลยสิ
มาถึง part นี้เรามาขยี้เรื่องภาพลักษณ์หลังการปล่อยตัวกันให้แหลกคามือ ภาพที่สื่อฝั่งเขานำเสนอออกมา โอ้โห คุณเอ้ย ถ้าผมไม่รู้ตื้นลึกหนาบางมาก่อน ผมคงนึกว่าทหาร สิบแปด นายนี้คือหน่วยซีลที่เพิ่งบุกไปทำลายฐานทัพข้าศึก แล้วรอดชีวิตกลับมาได้ มีทั้งการตั้งแถวรอรับ มอบพวงมาลัย สวมกอดร้องไห้ มีนายพลยศใหญ่โตมาตบไหล่ให้กำลังใจ ราวกับจะบอกว่าพวกเอ็งเก่งมากที่รอดมาจากเงื้อมมือมารร้ายไทยได้ เดี๋ยวนะ มารร้ายที่ไหนครับ มารร้ายที่พาพวกเอ็งไปทำฟันเนี่ยนะ นี่คือปาหี่ระดับโลกชัดๆ มันคือการบิดเบือนข้อเท็จจริงแบบหน้าไม่อายที่สุด ความจริงคืออะไร ทบทวนกันอีกที รุกล้ำเข้ามาในเขตไทย ถูกทหารไทยจับกุม โดยละม่อมไม่มีการปะทะรุนแรง กินอิ่ม นอนอุ่น ทำฟันฟรี ส่งกลับบ้าน แต่สิ่งที่ถูกนำเสนอฝั่งนู้นคือ วีรกรรมความกล้าหาญ ถามคำเดียวครับ กล้าตรงไหน กล้าเดินหลงเข้ามา หรือกล้าที่มาขูดหินปูนฟรี การสร้างภาพแบบนี้มันคือเทคนิคจิตวิทยาทางการเมืองแบบตื้นๆ ที่เขาใช้หลอกประชาชนของเขาเอง เพื่อให้เกลียดชังไทย เพื่อให้มองว่าไทยเป็นผู้ร้าย ทั้งที่ไทยเราโคตรจะเป็นพ่อพระ สังเกตไหมครับ ตอนอยู่กับเราเงียบกริบไม่มีปากมีเสียงทำตัวน่ารัก แต่พอกลับไปปุ๊บ โอ้ย สัมภาษณ์สื่อใหญ่โต เล่าเรื่องราวความยากลำบาก ที่มโนขึ้นมาเองหรือเปล่าก็ไม่รู้ เพื่อเรียกคะแนนสงสาร เพื่อปลุกระดมคนในชาติเขา มันทำให้คนไทยอย่างเราที่นั่งดูอยู่ทางบ้าน รู้สึกคลื่นไส้จากความปลอมเปลือกนี้เหลือเกิน เหมือนเรากำลังดูละครน้ำเน่า ที่ตัวอิจฉาแกล้งทำตัวน่าสงสาร บีบน้ำตาต่อหน้าพระเอก แต่พอลับหลังก็แสยะยิ้มร้ายกาจ และที่น่าเจ็บใจคือฝั่งไทยเรานี่แหละที่ยอมเป็นตัวประกอบในละครเรื่องนี้ เพื่อรักษาคำว่าความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ เรายอมกลืนเลือด ยอมปิดทองหลังพระ ยอมให้เขาด่าลับหลัง เพื่อแลกกับความสงบสุขตามชายแดน แต่มันคุ้มจริงเหรอครับ กับการที่เราต้องมานั่งดูเขาเหยียบย่ำความปรารถนาดีของเราแบบนี้ การกระทำของฝั่งเขามันไร้ซึ่งความเป็นสุภาพบุรุษโดยสิ้นเชิง ผิดกับทหารไทยเราที่รักษาเกียรติภูมิ ยึดมั่นในกฎกติกา แต่อนิจจากฎกติกามีไว้ใช้กับคนที่มีอารยะเท่านั้นแหละครับ กับคนบางประเภท การทำดีด้วยก็เหมือนสีซอให้ควายฟังหรือเปล่า อันนี้ผมไม่ได้ว่าใครนะ แค่เปรียบเปรยให้เห็นภาพเฉยๆ
มาถึงช่วงโค้งสุดท้าย สรุปแล้วเหตุการณ์วันนี้มันสอนอะไรเราบ้าง
ไทยเราทำหน้าที่ได้สมบูรณ์แบบครับ ยืนยัน ร้อยเปอร์เซ็นต์เราทำตามกฎหมายมนุษยธรรมระหว่างประเทศ อนุสัญญาเจนีวาข้อ หนึ่ง ข้อ สอง ข้อล้านแปดเราทำตามทุกกระเบียดนิ้ว มี ไอ อาร์ ซี ซี มีผู้สังเกตการณ์อาเซียนมาเป็นพยาน ความโปร่งใสของเรามันทะลุปรุโปร่งจนไม่มีใครมาว่าเราได้ แต่ความดีไม่ได้การันตีว่าจะได้รับความเคารพ นี่คือบทเรียนราคาแพง เราส่งคืนทหาร สิบแปด นายกลับไปพร้อมสุขภาพที่ดี และฟันที่ขาวสะอาด ย้ำเรื่องฟันอีกทีเพราะมันจี๊ด แต่สิ่งที่เราได้กลับมาอาจจะไม่ใช่มิตรภาพที่ยั่งยืน แต่มันอาจจะเป็นแค่การพักยก เพื่อรอให้เขาหาเรื่องเราใหม่ในวันหน้า คำถามที่ผมอยากจะฝากไว้ให้คิดกันจนสมองบวมก็คือ เรากำลังเลี้ยงงูเห่า หรือเรากำลังเป็นพ่อพระผู้โง่เขลากันแน่ เราดูแลเขาดีตามหลักมนุษยธรรม นั่นคือความเจริญทางจิตใจของเราครับ อันนี้ขอชื่นชมกองทัพไทยจริง ๆ แต่ในเกมการเมืองระหว่างประเทศ ความใจดีแบบนี้ถ้าใช้กับคนไม่รู้คุณ มันจะกลายเป็นจุดอ่อนให้เขาโจมตีเราหรือเปล่า วันนี้ไทยเราจบภารกิจด้วยความสง่างามครับ เราชนะในเชิงจริยธรรม เราชนะในสายตาชาวโลกที่มองเข้ามา แต่เราอาจจะแพ้ในความรู้สึกของคนไทยด้วยกันเอง ที่ต้องทนเห็นภาพคนที่ไม่ให้เกียรติเราได้รับการปฏิบัติประหนึ่งราชา สุดท้ายนี้ฝากถึงเพื่อนบ้านที่รักแกมหมั่นไส้ ดอกไม้ที่คุณได้ เสียงเชียร์ที่คุณรับ จงรู้ไว้เถอะว่ามันแลกมาด้วยความเมตตาของคนไทยทั้งนั้น ถ้าวันหน้าวันหลังจะมารุกล้ำหรือจะมาหาเรื่องกันอีก ก็ช่วยแปรงฟันให้สะอาดก่อนมานะ จะได้ไม่ต้องลำบากหมอไทยเราอีก ส่วนพี่น้องคนไทยครับ อย่าเพิ่งหมดศรัทธาในความดีของชาติเรา การที่เราเป็นคนดีมีอารยธรรม มันคือสิ่งถูกต้องแล้ว ปล่อยให้พวกที่ชอบเล่นละครลิง แสดงปาหี่หลอกตัวเองต่อไปเถอะครับ ความจริงเป็นสิ่งไม่ตาย และความจริงก็คือ ถ้าไม่มีไทย พวกคุณก็ลำบาก จบข่าวภาคสนามวันนี้ ขอกระแทกไมค์แล้วเดินจากไปแบบหล่อๆ ใครมีความเห็นยังไง คอมเมนต์มาคุยกันให้สภาแตกไปเลย สวัสดีครับ
พลเอกณัฐพลนาคพาณิชย์หรือบิ๊กนัทแม่ทัพฝ่ายไทย เดินยืดอกเข้าห้องประชุม จี บี ซี แบบมานิ่งแต่เชือดนิ่มๆ ไปเจอกับพลเอกเตียเซียยา รมวกลาโหมกัมพูชา ที่รอบนี้ต้องบอกว่าน่าเสียนิดๆหรือเปล่าไม่รู้ เพราะไพ่ในมือไทยมันเหนือกว่าเห็นๆ ก็แหมลูกน้องตัวเอง สิบแปด คน ดันพลาดท่าโดนฝ่ายไทยรวบตัวไว้เป็นเชลยศึก นอนนับดาวอยู่ในห้องขัง จะไม่ให้ท่านเตียแกนั่งไม่ติดเก้าอี้ได้ยังไงไหว การประชุมใช้เวลาแค่ สามสิบ นาที ฟังไม่ผิดครับ สามสิบ นาที เร็วยิ่งกว่าต้มบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป แสดงว่าอะไร แสดงว่าฝ่ายไทยเรายื่นคำขาดไปแล้ว และทางโน้นมีทางเลือกแค่ yes หรือ yes เท่านั้น ไม่มีเวลามานั่งจิบกาแฟคุยเรื่องดินฟ้าอากาศหรอกครับนาทีนี้
ผลออกมาคือการเซ็นถ้อยแถลงร่วมตามคาด แต่ที่มันจี๊ดจนต้องตบเข่าฉาด คือเงื่อนไขที่ฝ่ายไทยวางไว้ราวกับกับดักเสือ หยุดยิง เจ็ดสิบสอง ชั่วโมง ฟังดูเหมือนง่ายนะ แต่สำหรับชายแดนที่พร้อมจะปะทุตลอดเวลา เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงนี่มันยาวนานเหมือน เจ็ดสิบสอง ปี ข้อเสนอนี้ฝ่ายกัมพูชายอมรับแบบเสียงอ่อยๆ เพราะเป้าหมายเดียวของเขาคือ ขอ สิบแปด คนของข้าคืน แหม ตอนบุกมาไม่คิด ตอนโดนจับล่ะทำเป็นเรียกร้อง ฝ่ายเลขานุการ จี บี ซี ของไทยเราก็แสบไม่ใช่เล่น วางเกมไว้เนียนกริบ โดยมีไม้กันหมาชั้นดี อย่างคณะผู้สังเกตการอาเซียน หรือ เอ โอ ที ที่มีบิ๊กทหารมาเลเซียนำทีม มานั่งจ้องตาเขม็ง ใครตุกติก ใครแอบลั่นไก งานนี้ประจานกันให้รู้ไปทั้งอาเซียน สรุปสั้นๆใน part แรกนี้ครับพี่น้อง ฝ่ายกัมพูชาเซ็นสัญญาแล้ว ยอมสงบเสงี่ยมเจียมตัวชั่วคราว เพื่อแลกกับลูกน้องคืน แต่คำถามคือ เชื่อได้แค่ไหน หรือนี่จะเป็นการถอยเพื่อรอจังหวะกัดใหม่ เดี๋ยวไปดูไส้ใน สิบหก ข้อตกลงกันต่อใน part หน้า บอกเลยว่ามีเรื่องให้ขยี้กันมันหยดติ๋ง
มาต่อกันที่ไส้ในของสัญญาสงบศึกฉบับนี้ บอกเลยว่าอ่านแล้วคันยุบยิบหัวใจ เปิดมาข้อแรกๆนี่เหมือนฝ่ายไทยเอามืออุดปากแล้วบอกว่า หุบปากซะแล้วฟัง ข้อ หนึ่ง และ สอง หยุดเดี๋ยวนี้ห้ามกระดิก เริ่มสตาร์ทเที่ยงตรงวันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาหกแปด ปุ๊บ ทุกอย่างต้องนิ่งสนิท ห้ามยิง ห้ามขยับ ห้ามแม้แต่จะคิดเรื่องเคลื่อนพล ใครแหลมหน้าออกมาหรือแอบเอาเตือนไปส่องเล่นมีเรื่อง ตรงนี้ต้องขอด่านิดนึง ปกติฝ่ายเพื่อนบ้านเรานี่ชอบนักไอ้เรื่องย่องเบากลางคืน แอบขยับหลักเขต กลางวันทำหน้าซื่อตาใส รอบนี้ข้อตกลงเขียนมัดคอไว้แน่นเปรี้ย ห้ามเคลื่อนย้ายเพิ่มเติม คือมึง ขออภัย คือพวกท่านต้องนั่งทับมือตัวเองไว้เลยครับ อย่าซน อย่าหาทำ ถ้าทหารไทยเห็นเงาตะคุ่มคุ่มเมื่อไหร่ สัญญาเป็นอันโมฆะ ข้อ สาม และ สี่ เรื่องเขตแดนและชาวบ้าน ข้อนี้สำคัญ ให้ส่งเรื่องไปคณะกรรมการเขตแดนร่วมหรือ เจ บี ซี ไปปักปันเขตแดนกันใหม่ให้ชัดๆ ถูถัง คุยกันมาเป็นชาติไม่จบสักทีเพราะอะไร เพราะใครบางคนชอบตีมืนไงครับ แผนที่ข้า แผนที่เอง คนละฉบับ ขีดกันไปขีดกันมา แต่ที่น่าเห็นใจคือชาวบ้านครับ ข้อ สี่ ระบุว่าให้ชาวบ้านกลับบ้านได้ ไปทำมาหากินได้ อันนี้เห็นด้วย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ชาวบ้านเขาไม่รู้อีโหน่อีเหน่ ต้องมาหนีตายเพราะเกมการเมืองและการทหาร ฝั่งโน้นช่วยดูแลคนของตัวเองดีๆด้วยล่ะ อย่าให้ชาวบ้านต้องมารับกรรมแทนความดื้อด้านของคนมีสี ข้อ ห้า หก เจ็ด ห้ามซ่า ห้ามสร้างป้อม ห้ามรังแกชาวบ้าน อ่านแล้วขำกาก ข้อ หก บอกว่าห้ามก่อสร้างป้อมปราการ แม่รู้ทันนะ ปกติพอหยุดยิงปุ๊บ ฝั่งนู้นชอบแอบขนปูนขนทรายมาเททำบังเกอร์ตอนดึกๆ พอเช้ามาบอกว่าอ๋อ มีมานานแล้ว มุกเดิมๆ รอบนี้ดักคอไว้เลย ห้ามสร้าง ห้ามปรับปรุง นั่งตากแดดตากลมไป ห้ามมีหลังคาใหม่
และข้อ เจ็ด ห้ามทำร้ายพลเรือน อันนี้ต้องเน้นตัวหนาๆขีดเส้นใต้แดงๆ เพราะที่ผ่านมาภาพลักษณ์ฝ่ายนู้นในสายตาโลกมันเละเทะพอสมควร เรื่องลูกหลงลูกมั่ว รอบนี้ถ้ามีชาวบ้านเจ็บแม้แต่รอยแมวข่วน เตรียมตัวโดนประณามระดับโลกได้เลย เดี๋ยว part หน้ามาดูเรื่องเด็ดสุดๆ ที่ผมอ่านและต้องร้องว่า อุ๊ย เกี่ยวกับเรื่องแก๊งคอลเซ็นเตอร์และข่าวปลอม งานนี้มีคนหน้าฉาแน่นอน
มาถึงไฮไลท์ที่ทำเอาผมสะใจจนต้องทุบโต๊ะ ใครจะไปคิดว่าการประชุมทหาร จี บี ซี จะมีการลากเอาเรื่องอาชญากรรมไซเบอร์มาตบกลางวงด้วย ข้อ แปด และ สิบ หยุดตอแหลและเลิกหลอกเงินชาวบ้าน ข้อ แปด บอกให้งดเว้นเผยแพร่ข้อมูลเท็จหรือ Fake News โห ข้อนี้เหมือนเดินไปตบปากกระบอกเสียงฝั่งนู้นฉาดใหญ่ ก็แม่ สื่อบางเจ้าฝั่งกัมพูชา ไม่เอ่ยชื่อนะ เดี๋ยวทัวร์ลง ขยันปั้นน้ำเป็นตัวเหลือเกิน ปลุกระดมคลั่งชาติกันทุกวี่ทุกวัน วันนี้โดนข้อตกลงมัดปาก ห้ามมั่วแล้วนะจ๊ะ ถ้ามีข่าวลือมั่วซั่วโผล่มาอีก แสดงว่ารัฐบาลคุมสื่อตัวเองไม่ได้ หรือไม่ก็รู้เห็นเป็นใจ แล้วมาพีคสุดที่ข้อ สิบ เลย ร่วมมือปราบปราม แก๊งคอลเซ็นเตอร์ และการค้ามนุษย์ พะโธพ่อคุณเอ้ย รู้นะว่ารังใหญ่มันอยู่ไหน ตึกแถวไหน คาสิโนไหน รู้กันทั้งบาง ที่ผ่านมาทำไมปราบไม่ได้ หรือมีใครรับส่วย อุ๊ย แมวพิมพ์ แต่รอบนี้เขียนลงในข้อตกลงระดับชาติขนาดนี้ ถ้าฝั่งไทยยังโดนโทรมาหลอกว่า พัสดุตกค้างอีกนะ ผมบอกเลยว่า ท่านเตียเซยาต้องรับผิดชอบ จะมาบอกว่าไม่รู้ไม่เห็นไม่ได้แล้วนะ เซ็นสัญญาเองกับมือ เลิกให้ท้ายพวกมิจฉาชีพสักทีเถอะพี่ชาย คนไทยเขาเดือดร้อนกันทั้งประเทศ เพราะไอ้พวกนี้แหละ ข้อ เก้า และ สิบห้า กู้ระเบิดหรือกู้หน้า เรื่องทุ่นระเบิดนี่ก็เรื่องใหญ่ ชายแดนไทยกัมพูชานี่ดงระเบิดชัดๆ ฝังกันมาตั้งแต่สมัยสงคราม ข้อตกลงบอกให้ร่วมมือกันเก็บกู้ วิเคราะห์ตรงนี้เลยครับ การกู้ระเบิดมันต้องใช้ความไว้ใจสูงมาก ถ้าทหารช่างไทยเดินก็ไปกู้ แล้วฝั่งนู้นแอบซุ่มยิง หรือแอบวางเพิ่มล่ะ งานนี้ต้องวัดใจกันสุดๆ แผนปฏิบัติการ เจ ที ซี เอฟ ต้องเป๊ะ ถ้าพลาดขึ้นมา ขาขาดแขนขาด ไม่ใช่เรื่องตลก ฝั่งกัมพูชาต้องเคลียร์พื้นที่ตัวเองให้ดี อย่าให้มีของฝากหลงเหลือ ไม่งั้นจะหาว่าไทยไม่เตือนไม่ได้นะ เหลืออีก part สุดท้าย part ตัดสินชะตากรรม สิบแปด เชลยศึกจะได้กลับบ้าน หรือจะได้นอนกินข้าวแดงต่อยาวๆ และบทสรุปของเกมนี้ ใครคือผู้ชนะที่แท้จริง ตามมาดูลากไส้กันต่อ
ด้วยแล้ว สภาพก็อย่างที่เห็นครับ จอดสนิทสิทธิ์ฮุนเซน เดี๋ยวไปต่อ part สาม ไปดูกันว่าอาวุธปริศนาพวกนี้มันโผล่มาจากไหน แล้วจีนเกี่ยวอะไรด้วย
มาถึง part สามครับ part นี้เราต้องมาทำตัวเป็นนักสืบโคนันกันหน่อย เพราะมันมีเรื่องทำแม่งทำแม่งเกี่ยวกับที่มาของอาวุธพวกนี้ จากข้อมูลที่หลุดออกมา มีการตั้งคำถามตัวโตๆเลยครับว่า เฮ้ย อาวุธปี สองพันยี่สิบห้า หรืออาวุธรุ่นใหม่ของจีนเนี่ย มันไปโผล่ในกองทัพกัมพูชาได้ยังไง จีน คุณพี่ใหญ่ของเราต้องออกมาตอบคำถามนี้ด่วนเลยครับ คือถ้าบอกว่าช่วยเหลือกันตามประสาพี่น้องเนี่ย มันก็พอฟังขึ้น แต่ไอของที่ส่งมาให้เขมรใช้เนี่ยสิ มันน่าคิด ดูดีๆนะครับ พี่จีนแกเล่นบทป๋าขี้เหนียวหรือเปล่า เพราะของที่ส่งมาให้เขมรใช้เนี่ย ส่วนใหญ่เป็นของมือสองทั้งนั้น ไม่ว่าจะเป็นเรือรบ ก็เรือที่ใช้แล้ว ปลดระวางแล้ว เอามาทาสีใหม่หรือเปล่า รถบรรทุกทหาร ก็รถมือสองสภาพเยินๆ เอามาซ่อมใช้ แม้กระทั่งไอ้เจ้า Type เก้าสิบ บี หรือพวกเครื่องยิงจรวดหลายลำกล้องเนี่ย อย่าไปตื่นเต้นกับชื่อมันมากครับ นักวิเคราะห์เขาบอกเลยว่า มันไม่ใช่อาวุธใหม่ ระบบพวกนี้มันเกิดขึ้นมานานแล้ว เกิดมาตั้งแต่สมัยพระเจ้าเหา เปรียบเทียบนะ อย่างตัว พี เอช แอล ศูนย์สาม เนี่ยก็ระบบเก่า คือเอาของที่ตัวเองโละสต็อก โละจากคลังแสงตัวเอง แล้วเอามาโยนให้ลูกน้องใช้ ใช่ไหม แต่ช้าก่อนครับพี่น้อง ถึงมันจะเป็นของเก่า เป็นของมือสอง แต่พอมันมารวมร่างกับเครื่องยิงจรวดต่อรถถัง ไอตัวเจาะกระบาลที่พูดถึงเมื่อกี้ สถานการณ์มันเปลี่ยน จากกองทัพขี้หมูขี้หมาของมือสอง มันดันกลายเป็นมีเขี้ยวเล็บที่อันตรายและทันสมัยมากขึ้นมาซะงั้น ตรงนี้แหละที่น่าสงสัยและน่ากลัว มันเหมือนกับเอารถกระบะเก่าๆ มาติดปืนเลเซอร์ยังไงอย่างนั้น คือโครงสร้างพื้นฐานนะห่วย รถนะเก่า แต่ลูกดอกที่มันยิงออกมาเนี่ยของจริง สังคมไทยเราต้องตั้งคำถามดัง ๆ เลยครับว่า ตกลงแล้วจีนเล่นเกมอะไร ส่งของเก่ามาโละ
หวังว่าบทความนี้จะทำให้ท่านผู้ชมได้รับสาระความรู้ ความบันเทิง และได้ข้อคิดดีๆ กลับไปนะครับพี่น้องชาวไทย
เอาละครับท่านผู้ชมชาวไทย มีความรู้สึกคิดเห็นอย่างไรกันบ้างกับเรื่องที่ผมยกนำเสนอในวันนี้ หวังว่าคงมีประโยชน์ไม่มากก็น้อย ถ้าหากมีความเห็นใดก็สามารถพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดกันได้ที่คอมเมนต์ได้เลย ก่อนจากกันไปก็ฝากพี่น้องชาวไทยกด sub กดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังในการทำคลิปต่อๆไป ขอขอบพระคุณทุกๆท่านมากๆครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ และขอเป็นกำลังใจให้แก่ทหารไทยที่สาอุทิศตนทุกๆท่าน เราจะผ่านพ้นวิกฤตนี้ไปด้วยดีครับ